นะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Let's Play คุณแท็กนะฮะ เป็น part แรกที่เล่นกับ Let's Play My Friend นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับได้เทมทีวีนะ
อะไร
โอเค แล้วก็จะมาเล่น Let's Play กันนะฮะ
อะไรไอ้ดักไอเทม
อ๋อผิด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 
เป็นไอเทมเก่าอันเก่า
ทำไมมาเกิดในน้ำวะเอาทุกคนเข้ามาเร็วเล่นในเซิร์ฟเขา
ไม่เอาจะเล่นเกมเศรษฐี
จำไว้อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนโปรเจกต์นะ เราจะเล่น Let's Play คนเดียวนะ
<laughs>
สองสอง
ไม่ไม่ให้ใครเล่นแล้ว ถ้าเทนไม่เล่นก็ไม่มีกำลังใจให้ใครเล่นเลยขั้นแรกเราก็ต้องฆ่าแกะก่อน อุ้ยสะดุด
แก่เยอะแล้วมึงจะ
อุ้ยสะดุดอุ้ยสะดุด อุ้ยสะดุด เออคือผมเล่นเซิร์ฟใหม่ครับ อัดใหม่ไง ไว้ตายแกะตาย
อ่า
อืออืออือโอเคเราได้สามอันแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ
จากนั้นเราก็ตัดไม้
กำลังเล่นเกมเศรษฐี อีเวนต์ festival นะครับ
มัน
เขาแชร์เน็ตแล้วนะ
เฮ้ยมันเป็นเป็นอีเวนท์ที่สุดยอดมากเลยครับ
เหี้ยกลัว
เชิญชวนมานะครับ อย่าเล่นไมค์ครับ เล่นเกมเศรษฐีกันดีกว่ากูพูดเล่น
มาครับมันกว่า
กูพูดเล่น
เสียเจียนไม่ลอย
กองบินช่วยชีวิต
จากนั้นมิสเตอร์ดักเกอร์ซีโร่ก็จะบอกว่า แล้วเมื่อกี้ใครแข่งกับผมครับ
แล้วตะกี้ใครแข่งกับกูอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วใครอะที่มันนั่งเปรตอยู่ข้างๆกูแล้วอะไรวะเนี่ย
วันแรกเราจะสร้างบ้านใต้ดินก่อน
ใต้ดิน
แต่ดูเหมือนว่าเราจะเปิด normal นะฮะ
ใต้ดิน
คืออะไรครับมาม่า
ปานกลาง สร้างบ้านใต้ดินขุดลงไปขุดลงไปแอดเพย์คนเดียวทั้งหมด
เดี๋ยวกูมาแล้วตูม
อาเจนบวกสองแล้วเอาหมดเลยทำไมไม่เอาหมดอ่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาเวทไม่ต้องเอาเวทเชื่อเขาเออนั่นอัพนั่นอัพเอ็นอัพเอ็นอย่าอัพเออนั่นอัพเอ็นอย่าอัพ
มึงทำให้กูดีกว่า
เออดีมาก
เฮ้ย
ครูเขาอัดคลิปอยู่แป๊บนึง โอเคนะถ้ามีเสียงรบกวนจากพวกสัมภเวสีทั้งหลายก็
กาโว
ขอไปนะ
มึงว่ากูสัมภเวสี
มึงยิ่งกว่าสัมภเวสี
เป็นคนเงียบ
เงียน
พูดภาษาไม่ดีเลยนะครับ
ว่าไม่ปล่อยแล้วจะปล่อยแล้ว
เอามาก่อนแล้วมาก่อนแล้ว
โอเค ตอนนี้เรามีดินอยู่ประมาณสี่สิบสามอัน ตอนนี้เรามีบ้านใต้ดินแล้ว
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
รหัสเดิมไหมครับ
ใช่
โอ้
กาโวกาโว
อ้อเปลี่ยนใหม่แล้ว
ชื่อรหัสอะไรกันนะครับ
ชื่อว่าโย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 เฉยๆ
กาโวกาโว
บายบายกลับแล้วนะ
ไปลอยไปบาย
บายบาย
ซิมซ่าจอยเด็ก เอ้ยซิม บ้านอยู่นี่อ่ะตอนนึงแล้วนะ บางที
เดี๋ยวกูจะกลับเดี๋ยวกูจะกลับไปชักเป้า
เราก็ เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้ ซิมขึ้นมาเร็ว ซิมไปตัดไม้
ลาดอะไร ลาดอะไร
กาโวกาโวกาโว โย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  รหัสกาโวกาโวสองครั้ง
กาโวกาโวกาโวกา
แท็กนี่ซื้อใหม่เหรอ
เกา
โวกาโวกาโว
แท็กนี่ซื้อใหม่ไหม
ใช่เราจะมา Let's Play ใหม่กันหมดเลยบางทีผมก็อาจจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนอย่าวิ่งมากเดี๋ยวความหิวลด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วิ่งอะไรอ่ะ
เขาเข้าบ้านแล้วนะ
ในบ้านวะ
โอเคครับ
เออ
เขาก็หาบ้านตัวเองไม่เจอเหมือนกัน
ฆ่าฆ่าแกะฆ่าแกะฆ่าแกะ
เขามีเตียงแล้ว
เตียงกี่เตียง
อันนึง ก็นึกว่าจะต้องเล่นคนเดียวไง โอเคทำสัญลักษณ์บ้านไว้แล้ว บ้านอยู่นี่นะครับ
ใครครับมีเดียนมีเดียนมานี่ครับมีเดียน ซ้ายมือครับขวา
มินเนี่ยนจอมก๊อป
ซ้ายมือขวามือครับอย่าจมน้ำนะครับมีเดียน มีเดียนงงนะครับตอนนี้
ตัดไม้มาส่งได้นะ
ฆ่ามีเดียนนะครับแท็กนี้นี่แบบแท็กนี้นี่นี่นี่หมดอะไรอ่ะ
normal
คืออะไรวะ
ปานกลาง
เอาข้าวไหมเดี๋ยวเอาข้าวให้
เอา เอามาปลูก
แท็กตัดไม้
ตัดไม้ไป
เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครของทุกคนนะ เพื่อนคนที่นั่งพูดเสียงแหลมๆหัวโล้นๆก็คือภูนะฮะ เป็นเพื่อนที่ เพื่อนที่ดีนะฮะ
ตั้งแต่อนุบาลแล้วนะครับ
เฮ้ยเขาอยู่กับแกตั้งแต่อนุบาลเหรอวะ
เออ
ทำไมลืมวะ
มันร้ายเลย
ครับเอาทุกคนไปหาแกเอาเองนะ
อ้าว
ไม่หาไง
กูเจอแล้วอย่ามาแย่งนะ
แท็กแท็กแท็กขอวินหน่อย
เอา จะทำขวาน ใช่ไหม
ต้อง แท็กไง
เอาเนื้อมีความลดลงกันอ่ะมีความลดกันอ่ะ
มี
เขาเอาเนื้อหมูให้
เดี๋ยวเขาตัดไม้
จะไปตัดไม้กับเขาไหม สร้างกล่องยัง
โอ้ยไม้หมดอ่ะ ขอไม้หน่อยดิ
ขอดีคน
เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหิวให้ทุกคนนะฮะ เป็นโปรโมชั่น
แล้วก็ไปตัดไม้ก่อน
โอเคพอละ
นิวแล้วลาว
วันนี้กูอยู่จังนะนี่ ใครขุดกู
กูอยู่ไหนนี่
ตัดไม้อยู่
ต้นไม้เล็กๆไม่มีให้ตัดเหรอ
ใช่แล้ว
เทคเทคเทคไม้ไม้ไม้
เราจะมาดูหน้ากันนะ หันหน้ามาหน่อยครับ
เทคไม้เทค เทคไม้ เอาไหม
เอามา โด
ไม่ได้ดูให้ให้ สร้างเร็ว
เนี่ยเสร็จแล้วบ้าน ทุกคนไปหาแกเอาเองนะ
เทคทำฟาร์มไม่ทำฟาร์ม
หาแกะก่อน
ถ้ามึงไม่ช่วยหามึงก็นอนไม่ได้
ช่วยหาดีกว่า
เทคเทคอยากกินไก่ไหม
แหนมกระดูก และไม้เสียบไก่
โจะโจะ
แล้วทำไมมึงไม่เปิด
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้วจะชิปหาย อันนี้เป็นบ้านชั่วคราวนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างใหม่กัน
สร้างใหม่ สร้างทำไม
ช่วยด้วยจมน้ำช่วยด้วย
ฟูยักษ์
เอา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 ต้นไม้ไหม เอาต้นไม้มาปลูกให้หมด ทุกคนที่รัก
รู้ไหมใครเป็นคนสั่งให้อัดคลิป
ไป ไปแทน
ไอเทนไปแล้วมัน
อย่ารู้เลยครับอย่ารู้เลย เอ้ยแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยจริงไหมใช่ไหมไหน เช็คกันไปไหน
บ้าแล้วแหละ
ที่ชาติมันอยู่ที่เขา
ไม่มันมันฝากเอาไว้ไง
เอา
อ๋อมันฝากไว้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวแกก็กลับไปที่บ้านไอแทนใช่ไหม
ใช่
จริงไหมอ่ะ
ไม่จริง เขายังไม่รู้บ้านมันเลยอยู่ไหน
กลับยังไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยคืนมันวันนั้น
อ๋อเดี๋ยวมันก็มา เหมือนกับวันนั้นแหละมันลืมพิชาร์จกัน
ไอแตนเคยไม่ลืมอะไรมั่งอ่ะอ้อพูดออกคลิปก็ขอโทษครับ
เอาแล้วแล้วขึ้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเทนมาดูเอาไอ้สัตว์แท็กนินทากู
อาชีหาเลย
ไปเยอะจังว่าแท็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
รถไฟไหนอันนี้มั่วแล้ว กูหมาเอาหน่อยดิ
นี่ไง กูกูอยู่ตรงนี้
กูหมาเอาหน่อยดิภู
มึงอยากขุดตาเขาจะนี่หน่อย
ไอ้ภูหมาเขาดิ ภูหมาเขาดิภู อย่าถามว่าเขาอยู่ไหน
กูไม้ไหนอ่ะ
สร้างกล่องเร็ว
กล่องมีที่บ้านมัน
โยนมาตะ
แล้วมึงปิดอย่างนั้นแหละ
มันไม่เก็บเงินเลยวะ อุตส่าห์ไปตั้งไกลแล้วไม่เจอสักตัว
ขอเตาเผา ตั้งเตาเผาไว้เร็ว
กูตั้งไว้ตั้งนานแล้วป่ะ
ตรงไหนอ่ะ
กูอยู่ยัดแม่ สิบบาทหรอก
เล่นนี่
กูไม่ได้ตั้งใจ ไอเคนมาวันนี้
โกรธเหรอ
กูมาเอาหน่อยไม่ได้กดไม่ได้กด
เอาไปไม้
หน่อยกู
ค่อยให้ก็ได้ไม่เป็นไร
มาหน่อยกูหลงเร็ว โอ้ไอ้โมจมน้ำตาย ไอ้บูมาเลย ไอ้บู
เดี๋ยว ครับ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนชั่ว
แกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ จะคำแล้วจะคำแล้วจะคำแล้ว
เราออกไปข้างนอกบ้าไหมวะ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ย ลุงไงลุงไงเจอใครแล้วบินอยู่
รอดยัง ว่าจะเป็นฮีโร่บลาย
ไงลุงไงรออยู่กำลังหน้ามากับดิน
เจอเป็นไง
นึกจ๋า
ซิมอยู่ไหนอะ
ยังไงกำลังมา หายแล้วเลือดเหลือน้อย ตอนนี้หิวมาก ไม่ไหวแล้ว
เราอยู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์พิเศษ ความหิวเพิ่มได้เฉยเลย
เจอทาน
ขุดมา เยวเยว
กูกูขุดใต้น้ำเลยเหรอ
มึงมาแต่ไหนวะ
อ๋อ
สร้างเอาไว้กันซอมบี้ เผื่อซอมบี้หลุดออกมาจากเหมือง เอาซิม
เจอถ้ำ
จริงไหม
เจอถ้ำอยู่แล้วถ้ามีแบบนี้ ถ้ามีแบบนี้เจอถ้ำอยู่แล้ว
แบบไหน ไม่ไม่เสมอไป
เขาชอบเจอถ้ำด้วย
กูขอไม้หน่อย
ด้วยเขาขึ้นไม่ได้
บอกไม่ได้
เขาไม่มีอะไรเลย แจ็คช่วยด้วยดิ
ซิมออก
โอเคได้
กูให้มึงเดินออกจากตรงนี้ เออ
ขอไฟหน่อยดับไฟ
กูขอไม้หน่อย
เดี๋ยวไปทำท็อตให้
เอาไป
โอเคเดี๋ยวไปทำท็อตให้
แถมต้นไม้อีกอันหนึ่ง
บูบูขึ้นมาหน่อยดิบูเขามีอะไรจะให้ดู
อ่า
เออนี่มานี่ก่อนนี่
เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปภูขึ้นมาก่อนเร็ว
กูอยู่หลังมึงนี่ ผู้ขอหินหน่อย
แกไม่รู้หรอกว่าเขาเจออะไร ปั๊มทานรถ ปั๊มเลยหลังรถ ปั๊มเลย
แล้ว
แกได้ไหม
ไม่ได้ เขายังไม่ได้กดเลย
กูได้ กูได้สองอัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร็วๆเต็กเอาใหม่เอาใหม่ เร็วๆเต็กเร็วๆไอ้เต็ก
กูได้
เขาก็ได้เหมือนกัน เฮ้ย ก็ได้สองอันเลยเบอร์
เขาก็ได้สองอันเลย ผู้ขอหินหน่อย
ไม่
ฮะ
เดี๋ยวให้แป๊บเดียว ได้ไหม
เอามาเดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
เอาเอาเอาเยอะไหม
ได้เลย
เขามีอยู่สิบสามอันอ่ะ
เอามา
ขอไป ตั้งเลยตั้งเลย ไป
กูจะปักไฟให้มึงมึงก็มา
เอานี่เชี่ย
จิกกะดุสอยู่ได้
ผ่านหินเต็มเลยกูด้านบนไม่ดูมั่ง
พอได้ทันเดี๋ยวก็จะมาเอาอีกอ่ะ
นี่คือบทเป็นซอมบี้เลยได้ก็จะฆ่าซอมบี้
ตอนนี้เราอัดมาสิบสี่นาทีแล้วนะ
เกิดหมดซอมบี้ก่อนเร็วเกิดยัง
นานแล้ว คันว่ะ
เพราะว่าเอาไฟนี้ไปตั้งตรงอื่นดีกว่า
ไอ้นี่มีเหล็กไหม
ไม่มีหายังไม่เจอ
แล้วขึ้นยังไงเนี่ย โอ้โหจะทำขึ้นแล้ว
ขอขึ้นแล้วครับ เขามีเขาเจอไอ้นี้แค่เจ็ด
อะไรอะ เหล็กเหรอ
แล้วเมย์ไม่บอกเขามั่ง เร็วเดี๋ยวเราผ่านปั๊มได้
เลยก็ มา
กูอย่าเพิ่งใส่รอเขาด้วยจะได้สามอัน
แล้วก็ใส่
มันวิธีปั๊มนะฮะ
ใส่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 ตัดดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้ทอแท็กก่อน ไอ้ทอแท็กมาก่อนฐานรถเต็มเลย
กูก็มีแหละประมาณสิบห้าอัน
หนึ่งสองสาม
วิธีปั๊มก็คือให้เพื่อนกดพร้อมๆกันนะแล้วมันก็จะได้ทุกคน แล้วแต่ดวง
คิดครับไปคิดครับ
ไอไอ ไอซวยหัวคิมนะ เข็ดมือ เขาได้มาสองอัน
เขาไม่ได้เลย
ขอโทษขอโทษ
เขาหาเขาหาเจอ เขาหาเจอกูยังไม่ได้เลยสักอัน ไม่ให้
มึงต้องออกไปดูด้านหน้าไอ้ดอก
เฮ้ยกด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 สองคนกดสองคนแล้วพอกดสองคนแล้วพอ
กดทุกคนนี่เลย
อ่า เอาอีกอันหนึ่งค่อยบู
ขอนะ
ได้หมดเดี๋ยวมึงก็ได้มึงลองไปดู บอกทรัพยากรที่ทุกคนได้กูได้สี่อัน
ได้สามอัน
ได้สี่อัน
แปดแล้วเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้ยได้สิบเอ็ดอันคูณ คูณเท่าไหร่วะไม่คูณเลย
เจ็ด เจ็ด
ใครคิดครับใครคิด
ไอ้วะคิม
มีทานได้ไหมมีทาน
เดี๋ยวไปสร้างที่ขุดเหล็ก
ไม่เอา
ถ้าเกิดมีทองก็ดีเลย
ขอสร้างที่ขุดเหล็กนะ โอ้ยสร้างที่ตัดขนแกะนะเขานะ
เออหาหาแกะไม่เยอะตัวหนึ่ง
สร้างไปก่อนนี่
แล้วแต่พวกมึงแล้วกัน
ครับ
ได้ก็มีสามอัน
มึงไม่ต้องสร้างขุดขุด เดี๋ยวเขาค่อยขุดให้เอง
เจอกาเวลว่ะ เหมือนเราจะเจอสิ่งที่ดีละ
เอาไปทำไปแจ็ค แล้วมึงค่อยตั้งเลย ได้แล้ว
ไม่ค่อยพูดเลยว่ะคลิปนี้ เดี๋ยวลงไหมคลิปนี้ ลงดีกว่า ใช่ไหมซิมซ่า
โอ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวเขาขุดเอง ขุดเอง
ทางนี้ดีกว่า
ช่วยกันอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อมี มีอยู่หลายอัน เดี๋ยวก็ดูให้ ก็ไปอย่างนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟก่อนเดี๋ยวเอาไฟ
คุณแจ็คนักแทรก
โอ้ยด้านล่าง
โอ้ยแจ็คอย่าอย่ามา
ไอ้เช็ค ของดี
โอ้ย
สงครามชิงเหล็ก
เขาไม่ชิง
เฮ้ยไม่เอาจะตายแล้วจะตายแล้ว
เขายอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ตายแล้ว
เลือดเหลืออะไรซิม
สอง
เหลือครึ่งหัวใจ
มีไหมมีไหมดูดิคนนี้คนนี้
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวค่อยหา เนี่ยหาทางนี้กว่า อันเนี้ยพี่พี่บอกผมมากเลย
บอกอีแท็ก แท็ก บอก แท็ก ไม่เล่นแล้ว
กูรู้มึงอยากเล่น
อย่าเล่นแล้วจะเล่นแล้วทุกหัวใจไอ้เจ๊ ผู้ชมครับไอ้เจ๊เสือกมากครับตอนนี้มันแย่งเหล็กผมไป
มึงรู้ไหมบ้าน มึงเห็นไหมมึงเห็น
ไอ้เทคไม้กูอ่ะ
อย่าให้คืน
มาด้วย ทำของคาบดิ
ของครับทำตั้งนานแล้วเบอร์
ทำของใส่ของนี่ กามึงไอ้ไอ้เนียน
โอ้โทษโทษเขาจะมาตัดไฟ
เอาออกมาคืนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี้ ตอนนี้
นั่นแหละไม้อะ
ไอ้เทคมาเร็ว
เป็นต้นเลยไม่เห็นเลย
เทค ไอ้เทคเอาที่ขุดมาด้วย
เพราะว่าต้องต้องมีต้องเจอถ้ำ
สามอัน
เชื่อไหมนี่เพราะว่าต้องเจอถ้ำ
อันหนึ่งบอแต่มึงอะ
นี่เทค นี่ลองดูนี่ นี่ใส่แล้ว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 กดพร้อมกันได้เลยหนึ่งสองสามเอาไม่ได้กดเลยเทค ได้ไหม ได้ เหรอ เทคไม่ได้เหรอ ใส่ใหม่ดิ
มึงอะไร
เอาหาย
หนึ่งสองสาม
เอาเนี่ยยังยังไม่พร้อมอ่ะ
ได้ไหม
ได้เทคได้ไหม จริงเหรอ
เอาจริงๆ
จริงนี่
ได้โพ่งไงนั่น
ได้เบิกสองอัน
เอาซิมในเป้าเผากดพร้อมกัน
เดี๋ยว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  ไม่เห็น แมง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 
สนุกไหม เขาไปหยิบด้วยก็ได้เว้ย
เร็วไอ้เนนเร็ว
เพราะว่าไป ได้สักอันก็ยังดีด้วยนะ
หมดแล้วบูไม่ต้องแล้ว
แท็กมันจะมาแล้วไอ้แท็ก สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย
เจอเจอเมื่อกี้เจอเหล็ก ก้อน
หก
ร้อย
เขาได้หก
เขาได้หก เขาได้หก ทั้งหมดนี้เขามีหกเขาเพิ่มขึ้นอีกสาม ก็ดื่มไหมเหรอแท็ก
เออก็ทำไปสักการ
กูคิดว่าบูทำไม่ได้คนเดียว
แต่ก็ไม่ทำ
เขาก็ไม่ทำเหมือนกัน
เอ้ยแท็กอย่านะ แท็กเป็นนักฆ่าเพื่อนหรือไม่เอาแท็กเออแท็ก ไม่ยอมแล้วแท็กแท็กแท็กจะไปหาแท็ก
คำว่าเออนี่คืออะไรวะ
อ่าเอออ่าเออ เล่นคือจอมหมา
โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะ
บ๊ายบายครับ
เหนื่อย เอาทุกคนมาจบคลิปหน้าบ้านเร็ว ใครไม่มาระวังด้วยจะ
ไอ้เด็กผ้า
โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ
อย่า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 
จะมาจบคลิปด้วยกันไหม
ไม่ครับแป๊บเดียวครับขึ้นอยู่ครับเมื่อกี้เจอทองนะครับ โอ้ยพิม
โอเคนะ คลิปนี้ก็มากับมินเนี่ยนสุดน่ารักแล้วก็ซิมผู้หายไปนะ ซิมเข้ามาอีกคิว
ไม่หายครับอยู่นี่ครับหน้ามึง
ไม่เห็น หันหน้ามาหันหน้า หันหลังหันหลัง โอเคนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ